เช้านี้จ้ะ ออกไปทำงานช่วงเช้าจ้ะ บ้านอยู่กลางซอยพี่น้องก็ออกมา นี่เจอรถพุ่มพวงอีกแล้ว รถพุ่มพวงนี่ ขายดีคนรุมจ้ะ ขายดี รถนี่จอดข้างถนนหมู่บ้านพี่น้อง เข้าออกก็ต้องหลบกันแบบนี้ล่ะ จอดหลบ เพราะว่าเข้าไม่ได้ ค่อยๆ <laughs> สังคมเมืองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ ปากซอยก็ต้องรอข้ามถนนสี่เลน นี่ถนนโล่งดีพี่น้อง ถนนโล่ง เพราะว่าโรงเรียนปิด โรงเรียนปิดเทอม โรงเรียนปิดเทอมค่ะพี่น้อง คนก็สินี่ ถนนโล่งเลยค่ะ นี่เป็นอำเภออำเภอหนึ่งค่ะ ถนนโล่งดี รถไม่ติด ถ้าเป็นวันบ่ปิดเทอมเนาะค่ะ ตรงนี้ รถแบบยั้วเยี้ย ทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งรถ โอ้ย หลาย ติดค่ะ แต่อันนี้บ่ติดค่ะ ถนนโล่งดี อยากให้เป็นแบบนี้ทุกมื้อ <laughs> แต่ว่าคือสิยากอยู่ค่ะ ถ้าเปิดเทอมมาก็สิคือเก่าค่ะ ว่าข้างหน้าไปนี่ค่ะ จะมีมหาวิทยาลัยพระนครเหนือ วิทยาลัยเทคนิคค่ะ อยู่ติดกันเลยพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ปิดเทอมนี่ก็ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ถนนสายนี่สี่เลนค่ะ รถพลุกพล่าน นี่ค่ะ นี่ค่ะ มหาวิทยาลัย นี่วิทยาลัยเทคนิคค่ะ ไปโน่นละค่ะ เข้าเขตอุตสาหกรรมค่ะ